อาจารย์แก้วสอน เรื่องของใครคะ ดาวิดค่ะขอบคุณพระเจ้าดาวิดได้ชื่อว่าเป็น บุคคลแห่งความเชื่อ ในวันนี้ ข้าพเจ้าก็มีบุคคลแห่งความเชื่อที่เป็นฮีโร่ในใจอยู่สองคนนั่นก็คือ โยเซฟกับดาเนียล แต่ข้าพเจ้าจะไม่พูดเรื่องของสองคนนี้นะคะ เพราะว่า เมื่อ อลี่โทรมาบอกว่าอาจารย์มี่สอนลวีนะ เรื่องบุคคลแห่งความเชื่อ ข้าพเจ้าก็อธิษฐาน แล้วบุคคลหนึ่งก็ขึ้นมาในใจ นั่นก็คือ กิเดโอน กิเดโอนอยู่ในพระธรรมอะไรคะพี่น้อง ผู้วินิจฉัย ผู้วินิจฉัย คือ คนที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้ สำหรับในการนำคนอิสราเอลปลดปล่อยคนอิสราเอลออกจากการ ลุกรานของศัตรูรอบด้านเมื่อเขาอยู่ในประเทศอิสราเอลแล้วนะคะ ออกจากประเทศอียิปต์คนอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ผ่านถิ่นทุรกันดารมากมาย จู่โจมแผ่นดินคานาอันจนสามารถยึดครองได้แล้วเขาก็ตั้ง เป็น เขตแดนปกครองเป็นเผ่าเป็นเผ่า ทั่ว แผ่นดินคานาอัน แล้วยามเมื่อคนอิสราเอล เอาจริงเอาจังกับพระเจ้า รักษาพระสัญญาของพระเจ้านมัสการพระเจ้าไม่มีรูปเคารพอื่นไม่หันไปกราบไหว้นมัสการพระอื่น เขาก็เป็นชนชาติที่เข้มแข็งมาก ไม่มีใครที่จะสามารถมาต่อสู้หรือเข้ามารุกราน อิสราเอลได้ แต่เมื่ออิสราเอลอยู่ในสภาวะแห่งชัยชนะ และ ความ เป็นไทยมีอิสระไปนานๆวิญญาณแห่งความเคยชินก็เข้ามา แล้วทำให้เขา เริ่มที่จะปล่อยปละละเลย ปล่อยปละละเลยชีวิต เริ่มที่จะเพิกเฉยในการรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าในการนมัสการพระเจ้าแล้วเขาก็อ่อนแอลง จนถึงกลับไป นมัสการพระของคนต่างชาติที่อยู่รอบเขาในเวลานั้น และทำให้พระเจ้าเสียพระทัย ดังนั้นพระหัตถ์ของพระเจ้าที่อยู่เหนืออิสราเอลเป็นยังไงคะพี่น้อง คิดว่า ยังอยู่กับคนอิสราเอลไหมเมื่อคนอิสราเอล หันออกจากทางของพระเจ้าไปหารูปเคารพแล้ว พระหัตถ์ของพระเจ้ายังจะอยู่กับคนอิสราเอลไหมคะ ไม่อยู่ค่ะ เมื่อไม่มีการปกป้องจากพระเจ้า แล้วศัตรู ซึ่ง เมื่อก่อนคนอิสราเอล ได้ชัยชนะประจำแต่ตอนนี้ศัตรูก็เข้มแข็งขึ้นเพราะเขาอ่อนแอลงอิสราเอลอ่อนแอลง แล้วศัตรูของคนอิสราเอลก็เข้ามา ครอบงำ ยึด ดินแดนบ้างทำร้ายคนอิสราเอลบ้าง ให้คนอิสราเอลตกเป็นทาสบ้าง ความเป็นทาสก็คือไม่มีเสรีภาพ ไม่มีชัยชนะ เมื่ออิสราเอลพ่ายแพ้ คนอิสราเอลทำอะไรคะ เขารู้ว่ามีพระเจ้า พระเจ้าของคนอิสราเอลที่เขาทิ้งไป และไปเอาพระอื่นมาหรือเขาก็นมัสการแบบผสมผสาน พระเจ้าก็เอารูปเคารพก็เอา อะไรประมาณนี้ เขาไม่มีหัวใจ เดียวให้กับพระเจ้า แต่ในหัวใจของเขามีพระอื่นๆผสมอยู่ด้วย ดังนั้น พระเจ้าไม่พอพระทัยในสภาวะฝ่ายจิตวิญญาณเช่นนี้ พระองค์ก็เลยขายพวกเขาให้กับศัตรูของเขาและเมื่อเขากลับใจ แสวงหาพระเจ้าเพราะไม่อยากจะเป็นทาสอยู่ตลอดไปเพราะเขารู้และได้ยินกิตติศัพท์ว่า พระเจ้านำคนอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ยังไงข้ามทะเลแดงยังไงเป็นพระเจ้าที่อัศจรรย์ยังไง ดังนั้นเขาเลยถ่อมใจลงอีกครั้ง และร้องเรียกหาพระเจ้า และพระเจ้าเป็นไงคะพี่น้อง ให้คนอิสราเอลมีผู้วินิจฉัยมาช่วยหรือส่งคนมาช่วย นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับในช่วงของผู้วินิจฉัยในสมัยนั้น และเช่นกันเป็นแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อเขาอยู่สบายเป็น หลายสิบปีเขาก็หลงลืมพระเจ้าและหันไปหารูปเคารพอีก พระเจ้า ก็ขายพวกเขาให้กับ คนต่างชาติอีกหรือพูดอีกในหนึ่งก็คือคนต่างชาติมีอิทธิพลมากขึ้นแล้วเขาก็ตกเป็นทาสอีกพอเขาตกเป็นทาสเขาก็ร้องทูลเรียกหาพระเจ้าพระเจ้าก็มีพระเมตตาอีกช่วยกู้โดยส่งผู้วินิจฉัยมาและช่วยกู้พวกเขาให้พวกเขามีเสรีภาพ นี่คือภาพที่เกิดขึ้นและในวงจรนี้มีผู้วินิจฉัยคนหนึ่ง ที่พระเจ้าเรียกขึ้นมาคือกิเดโอน กิเดโอนเป็นหนึ่งในสี่ผู้วินิจฉัยที่โดดเด่น ในพระธรรมผู้วินิจฉัย ผู้วินิจฉัยที่โดดเด่นก็คือมีเรื่องราวมากมายมีอะไรที่ให้เรียนรู้เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นมีใครบ้างพี่น้องรู้ไหมคะผู้วินิจฉัยที่โดดเด่นนอกจากกิเดโอน แซมสัน ซามูเอลยังไม่ใช่ค่ะซามูเอลนั้นแบบเป็นอีกเล่มหนึ่งไปเลยค่ะ <laughs> นั้นเกินกว่าผู้วินิจฉัยเพราะซามูเอลเป็นทั้ง ปุโรหิตผู้เผยพระวจนะผู้วินิจฉัยด้วย แต่คนที่อยู่ใน ผู้วินิจฉัยเลยก็ที่โดดเด่นก็มีเยฟทาคนหนึ่งแซมสันคนหนึ่งกิเดโอนคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งล่ะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใครจำได้บ้าง คนคนหนึ่ง เดโบราบาร่าง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดโบรากับบาร่าง กิเดโอนเรามาดูนะคะว่า ในสมัยผู้วินิจฉัยนั้นไม่มีกษัตริย์พวกเขาปกครอง กันเองแบบให้พระเจ้าเป็นกษัตริย์ของเขา แล้วเขาต้องยึด เชื่อ ตามพระวจนะของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้า ในชีวิตและพระสัญญาก็บอกว่าเขาจะเจริญขึ้น เขาจะได้รับการช่วยกู้ไม่มีใครที่จะมาต่อสู้เขาได้เขาได้รับการอวยพร มากมายก่ายกองไปหมดเลยเมื่อเขายึดเอาพระเจ้า แต่ เราก็รู้ว่ามนุษย์เราก็อ่อนแอใช่ไหมคะ หลายครั้งที่คนอิสราเอลก็หลงไปแต่พระเมตตาของพระเจ้ามีมาเสมอพระเจ้าให้โอกาสเสมอ และกิเดโอนก็เป็นคนหนึ่ง ที่อยู่ใน เผ่ามนัสเส เขาเป็นคนเผ่า ที่เขาบอกตัวเองว่าเขาเป็น ตระกูลที่เล็กน้อยที่สุดของเผ่าเป็นคนอ่อนแอที่สุดของเผ่า แล้ว เมื่อพระเจ้าเรียกเขา เราก็รู้ใช่ไหมคะว่าเขาทำอะไรอยู่คะ นวดข้าวสาลีอยู่ในบ่อย่ำองุ่น บ่อย่ำองุ่นก็เป็นที่หลบพ้นสายตาของพวกมีเดียนและอามาเลก เพราะว่าในช่วงของ กิเดโอน คนที่มาโจมตีก็คือพวกมีเดียนและอามาเลกพวกนี้ มาโจมตีเพื่อจะปล้นสะดม เขามาเพื่อปล้นสะดมไม่ใช่มาเพื่อยึดครองแผ่นดินและเอาคนอิสราเอลเป็นทาสรับใช้เขาไม่ใช่ แต่เขายึดผลผลิตทุกอย่าง ก็เรียกว่าถ้ามาโจมตีครั้งหนึ่งคนอิสราเอลก็จนไปอีกหลายปีเลยแหละ ประมาณนี้ก็เหมือนกับมารซาตานมาเพื่อที่จะลักฆ่าและทำลาย บางครั้งมันก็มาลักของของเราบางครั้งมันก็มาฆ่าบางครั้งมันก็มาทำลาย คนมีเดียนและคนอามาเลกก็เช่นกันก็ทำแบบนี้กับคนอิสราเอลทำให้คนอิสราเอล มีความยากลำบาก แล้วเขาก็ร้องทูลพระเจ้าพระเจ้าก็ฟังเขา เมื่อพระเจ้าฟังเขาพระเจ้าก็มาหา คนที่ ตัวเองรู้สึกว่า อ่อนแอที่สุด นั่นก็คือกิเดโอนเพราะกิเดโอนบอกว่ายังไงคะเมื่อเขาพบกับพระเจ้าอยู่ ในบทที่6บทที่6นะคะ ข้อที่11จนถึง ข้อที่ คือมันทั้งบทเลยนะคะ แต่อยากจะบอกว่าอย่างนี้ พระเจ้าบอกกับกิเดโอนในข้อ14ว่าจงไปช่วยคนอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมือของคนมีเดียนด้วยกำลังของเจ้านี้แหละเราใช้เจ้าไป ไม่ใช่หรือ แล้วกิเดโอนก็บอกว่าไงคะ องค์เจ้านายของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะช่วยคนอิสราเอลได้อย่างไรนี่แน่ตระกูลบิดาของข้าพระองค์ต่ำต้อยที่สุดในบรรดาเผ่ามนัสเส และตัวข้าพระองค์เองก็เป็นคนเล็กน้อยที่สุด ในบ้านบิดาของข้าพเจ้า เขามองดูตัวเอง ต่ำเตี้ยเรียดินเหลือเกินไม่มีความสามารถ ใช้การอะไรไม่ได้ นี่คือสิ่งที่กิเดโอน มองตัวเอง จริงๆแล้วบุคลิกของกิเดโอน ถ้าลำพังของกิเดโอนเขาคิดว่าเขาไม่เหมาะหรอกที่จะออกไปต่อสู้หรือเป็นผู้นำอะไรทั้งนั้นเพราะเขาเองก็ ดูสภาพตัวเองแล้วก็คือเล็กน้อย ไม่มีชื่อเสียงต่ำต้อยที่สุดในเผ่าที่เล็กที่สุด อะไรประมาณนั้น ไม่กล้าที่จะเสนอหน้าว่างั้นเถอะ แต่พระเจ้ามาหากิเดโอน พระเจ้าเรียกคนที่อ่อนแอ ให้กลับขึ้นมาเป็นนักรบได้ นะคะและไม่เพียงแค่นั้นกิเดโอน ก็ยังมองตัวเองด้วย ว่าตัวเองเป็นคนขี้กลัว ขี้กลัวยังไงอย่างแรกเลย ที่เรารู้ไปก็คือว่า เขาไปนวดข้าวที่บ่อย่ำองุ่นเขากลัวคนมีเดียน เขากลัวอะไรอีก เขาพอพระเจ้าบอกให้กิเดโอน ไปทำลายรูปเคารพ พระบาอัล ที่คนอิสราเอลสร้างเอาไว้ กิเดโอนก็ขี้กลัวเขาไม่กล้าทำกลางวันเขาไปทำช่วงตอนไหนคะ กลางคืน พาคนใช้ไปด้วย10 คน แสดงว่า ฐานะของกิเดโอนไม่ใช่ย่อยๆเหมือนกันนะมีคนใช้ตั้ง10 คน แต่เขามองตัวเองว่าเขาต่ำต้อยอะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเขามีศักยภาพ เขาไปช่วงกลางคืน แล้วเมื่อทำอะไรแล้วพระเจ้าก็ทรงทำอะไรคะ ปกป้องด้วย ตื่นขึ้นมาตอนเช้าชาวเมืองเห็นพระบาอัล พังพินาศก็ถามหาคนทำคนที่ออกมาปกป้องคือ พ่อของกิเดโอนเอง เราจะเห็นว่าเมื่อพระเจ้าใช้อะไรให้เราทำอะไรพระองค์มีการปกป้องพระองค์มีการรับรองอยู่ ดังนั้นสิ่งที่กิเดโอนมีก็คือว่าเชื่อฟังและทำการเชื่อฟังและทำถึงแม้ว่า เขาจะยังขี้กลัวถึงแม้ว่า เขาจะมองตัวเองต่ำต้อยถึงแม้ว่าเขาจะสงสัย เมื่อเขาเชื่อฟังการรับรองมันมีอีกตอนหนึ่งที่เขาก็จะมักจะเป็นคนที่สงสัยคือเขาจะรบชนะไหมนะกับคนมีเดียนพระเจ้าก็เลยบอกว่าให้กิเดโอนพาปูวาคนใช้ของเขาไปที่ค่ายของคนมีเดียน แล้ว กิเดโอนก็เชื่อฟังถึงแม้ว่าเขาจะบุคลิกเขาบอกขี้กลัวแต่เขาก็เชื่อฟังอ่ะ ก็มีหัวใจแห่งการเชื่อฟังจริงๆพอไปถึง ไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญเขาได้ยิน คนมีเดียนคุยกันใช่ไหมคะว่า กองทัพของกิเดโอนจะรบชนะเขา และทำให้กิเดโอนมีกำลัง มีใจสู้ ต่อไป เรียกว่าไม่มีอะไรบังเอิญหรอกพี่น้องในชีวิตของเราอะ เมื่อพระเจ้าจะทำอะไร อย่างหนึ่งในชีวิตของเราไม่มีคำว่าบังเอิญพระองค์ตั้งใจ ที่จะทำ และให้ประสบความสำเร็จด้วย กิเดโอนมีหัวใจแห่งการเชื่อฟัง หัวใจแห่งการเชื่อฟังอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อคนอิสราเอล เมื่อกิเดโอนเรียกคนอิสราเอลเข้ารบนะคะมีคน มากมาย 30,000 คนเข้ามา แต่พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าจะทดสอบ ว่าใครที่จะเอาไปออกรบกับกิเดโอนปรากฏว่าทดสอบไปทดสอบมาเหลือคนแค่300 คน คนขี้กลัวอย่างกิเดโอนกับคน300 คนเป็นไงคะพี่น้อง มันไม่เข้ากันเลย แต่กิเดโอนมีความเชื่อ เหนือกว่าความสงสัยความขี้กลัวและความไม่มั่นใจตัวเอง กิเดโอนจึงไปพร้อมกับคน300คนและได้ชัยชนะ พี่น้องคะอยากจะหนุนใจนะคะ บางครั้งเรามองตัวเองว่า ต่ำต้อยไม่มีอะไรไม่มีความสามารถไม่เก่งอะไรเลย ไม่มีอิทธิพลไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่พระเจ้ามองไม่เหมือนที่เรามองตัวเอง เมื่อพระเจ้ามองเราและพระองค์ให้ พันธกิจอะไรเราทำ จงกล้าที่จะลุกขึ้นและทำเพราะมีการรับรองอยู่ในนั้น เหมือนที่กิเดโอนมีการรับรองถึงแม้ว่ากิเดโอนจะมีคนจำนวนน้อยไปร่วมสงคราม ถึงแม้ว่ากิเดโอนจะทำอะไรที่ขัดกับ บุคลิกลักษณะชีวิตของเขา แต่เขาได้รับการรับรองและสิ่งนั้นประสบความสำเร็จอยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะว่าจงกล้ามีหัวใจแห่งการเชื่อฟังพระเจ้า และนี่แหละคือบุคคลแห่งความเชื่อ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าเปิดตาใจของเราให้สว่างขึ้นเพื่อเราจะเห็นถึงพระคุณของพระองค์ว่ามีมากมายสักเพียงใดในชีวิตของเรา และเปิดตาใจของเราให้สว่างขึ้นที่จะเห็นถึง งานของพระองค์ที่พระองค์ ให้เราทำคำสั่งของพระองค์ถ้อยคำของพระองค์ที่พระองค์ใส่เข้ามาในชีวิตและให้เรามีหัวใจแห่งการเชื่อฟัง และที่เราจะทำตามด้วยความเชื่อพระเจ้าข้าโปรดเปลี่ยนชีวิตของเราเปลี่ยนความคิดของเราเปลี่ยนจิตใจของเราที่จะมีความหนักแน่นมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เชื่อและไว้ใจตัวเองแต่ให้เชื่อและพึ่งพาไว้ใจพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตของเรามากนัก ขอบคุณพระองค์ด้วยการมอบชีวิตของเราทุกคน และขอการเปลี่ยนแปลงการนำที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะเราจะพัก